มันเริ่มเห็นว่าต้องใช้แก๊สที่เป็น LNG มากขึ้นนะอันที่หนึ่งก่อนว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย โครงสร้างมันก็จะปรับไปสู่ราคาที่แพงขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทรัพยากรของบ้านเราเนี่ยมันลดน้อยลงอันที่สองเนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับเจอช่วงสัมปทานแก๊สในอ่าวเนี่ยมันขาดลงซึ่งเมื่อกี้บอกว่าประมาณ 3,000 ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดแก๊สในอ่าวเหลือประมาณ 2,000 เพราะนั้นมันก็หายไปประมาณ 1,000 ช่วงปลายสัมปทาน แล้ว LNG เข้ามาใส่เนี่ยมันก็แพงอยู่แล้ว <laughs> ก็มาเอาของแพงมาใส่ปัจจัยแรกที่เมื่อกี้ผมบอกว่าไอ้โครงสร้างราคาไฟเดิมเนี่ยมันอิงไอ้ตัวเก่าซึ่งเป็นแก๊สในอ่าวซะเยอะพอเริ่มมาปี 64เนี่ยแก๊สในอ่าวมันน้อยลงช่วงปลายสัมปทาน 3,000 เหลือประมาณ 2,000 เนี่ย ก็เจอของแพงมากขึ้น ต่อที่3เกิดสงครามไอ้ยูเครนกับรัสเซียสิ่งที่เราหาเนี่ยมันก็จ้ำสูงขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้ราคาแพงที่เราเจออยู่เนี่ย มัน 2-3 ปัจจัยมันไม่ใช่ปัจจัยเดียว เราซื้อ LNG Spot เนี่ยเราซื้อได้ประมาณ13เหรียญตอนปี63นะช่วงโควิดถ้าจะเห็นเนี่ย spot เนี่ยถูกมาก2เหรียญอะไรเนี่ยช่วงปลายปี64ที่คนเริ่มฟื้นจากโควิดราคามันก็เพิ่มไป20กว่าเหรียญละพอมาเกิดสงครามซัดไป30กว่าเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พอชั่นถ้าเราเอาไอ้ของแพง มาผสมเนี่ยยังไงมันก็แพงอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือผลกระทบเนี่ยที่เกิดขึ้นกับไฟฟ้าปัจจัยหลักๆก็คือมาจากแก๊ส แบบที่ผมบอกว่าเวลาเราประมาณการเนี่ยเราก็ประมาณการณตรงนั้นอย่างช่วงปลายปีที่แล้วเราประมาณการจากงวดก่อนหน้านั้นในสถานการณ์ปกติไม่มีอะไรแต่พอมาช่วงปลายปีที่เราประมาณการมกราเมษาเราเริ่มเห็นตัวเลขแล้วว่าแก๊สในอ่าวเนี่ยมันขาดจากเดิมทีที่ผมบอกว่าเราใช้ LNG เนี่ยประมาณ 18% ตอนนั้นมันก็ jump up ขึ้นไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนหลังเนี่ยตอนช่วงมกราถึงเมษาเราประมาณการพฤษภาถึงสิงหาเราก็เห็นว่าตัวเลขที่ประมาณการไว้เนี่ยมันมากขึ้นกลายเป็นประมาณ 40% เพราะฉะนั้น เราก็ต้องปรับประมาณการนะว่าของแพงเนี่ยมันเข้ามามากขึ้นก็เป็นตัวเลขตามที่เห็นน่ะก็คือเดิมทีเรากะว่า16 3งวดแต่พอแก๊สในอ่าวไม่ได้ก็ต้องปรับมาเป็น24ตัวเลขถ้าประมาณการมันก็ประมาณ40แต่ก็อยู่บนสมมติฐานที่ว่าตัวเลขแก๊สแบบที่ว่าเราก็พยายามบริหารจัดการจะลดความเสี่ยงหรือจะปรับไอ้ตัวที่มันแพงลงได้ยังไงคราวนี้ในช่วงนี้คือแบบที่ผมบอกว่าอันนี้คือการหาสิ่งที่ถูกมาทดแทนสิ่งที่แพงแต่ถามว่าสิ่งที่ถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเหมือนปกติแต่แบบที่ผมบอกอ่ะมันก็ยังไม่ได้ถูกกว่า condition ปกติซึ่งแต่ก่อนที่ผมบอกว่าเดินด้วยน้ำมันทีไรค่าไฟมันก็ขึ้นมันไม่ได้ถูกลงไปถึงขนาดนั้นแต่คราวนี้เราก็ดูว่าตัวเนี้ยมันจะใช้ได้อย่างไรนานเท่าไหร่ การเดินด้วยน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของโรงไฟฟ้าคือโรงไฟฟ้าเราเนี่ยออกแบบไว้ให้เดินแก๊สการเดินด้วยน้ำมันเนี่ยปกติเขาจะให้ได้สัก3วันแต่คราวนี้เราเอาโรงไฟฟ้าเนี่ยมาเดินน้ำมันเป็นเวลานานเพื่อจะชดเชยแก๊สที่แพงกว่าซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณพฤศจิกาธันวาเราก็ต้องมีการทดลองเราก็ทดลองเดินได้ละเดิน maximum ได้สุดเนี่ย ประมาณ10ล้านลิตรถ้าจะชดเชย LNG ก็ต้องเพิ่มยอดไอ้ตัวน้ำมันขึ้นไปกำลังดูอยู่ว่ามันเท่าไหร่ maximum เลยมันได้20ล้านลิตรต่อวันแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราสามารถเดินต่อเนื่องเพราะว่าโรงไฟฟ้า1โรงเนี่ยใช้น้ำมันเนี่ยจากในถังที่เก็บ3วันหมดแต่ว่าเวลา fill up เข้ามาเนี่ยมันมากกว่า3วันโรงที่ติดกับทะเลติดกับไอ้โรงกลั่นเนี่ยมันก็ fill up ได้เร็วตอนนี้กำลังจูนกันอยู่ว่าตัวเลขไหนเนี่ยที่เป็นตัวเลขที่มันพอดีที่มองในเบื้องต้นและคิดว่าได้แน่ๆเนี่ยน่าจะประมาณ13 14แต่จะได้มากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมาว่ากัน สิ่งที่เราทำน่ะก็คืออันแรกเลยก็คือยืดอายุโรงไฟฟ้าแม่เมาะคงจะช่วยได้แล้วก็คงได้ตั้งแต่ต้นปีเลยอันที่2เนี่ยก็คือซื้อชีวมวลก็น่าจะรับรู้ได้ประมาณหลังสงกรานต์ก็น่าจะมีการซื้อส่วนเดิมจากสัญญาที่มีอยู่แล้วเข้าระบบแต่ว่าได้เท่าไหร่เราประมาณการไว้ตอนแรกเนี่ยเรากะไว้ประมาณ100เมกะวัตต์แต่คราวนี้ก็ต้องดูว่ามันก็จะมีโรงอื่นๆเพิ่มเติมจะได้100กว่าหรือเปล่าจะถึง200หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันราคาที่ซื้อก็เข้ามติกพช.แล้วเป็นเครื่องจักรเดิมหรือเครื่องจักรที่มีอยู่แล้วแล้วมาซื้อ โดยที่ไม่ต้องสร้างใหม่ราคาก็ประมาณ 2.2 บาทมติกพช.มาแล้วเดี๋ยวเราประกาศมติกบง.เรามองเป็นทางเลือกของประชาชนมากกว่าโซล่ารูฟท็อปเนี่ยตอนนี้เราก็เปิดให้ประชาชนติดตั้งได้อยู่แล้วล่ะ อาจจะอันนี้ไม่ได้ขายเข้าระบบนะ คือติดตั้งใช้เองเป็นหลักหรือขายโซล่าประชาชนเพราะว่าถ้าใช้เองเนี่ยมันก็ลดค่าไฟมันก็คุ้มก็ขายเราก็ให้ราคาที่ค่อนข้างต่ำยอดการขอติดตั้งเนี่ยก็เรียกว่ามันจะทยอยเพิ่มขึ้นรวมกันเนี่ยประมาณ7เมกะวัตต์ 1,290 ราย แต่ถ้าดูเนี่ยดูมันจะมีคนที่ลงนามสัญญา ของปี62เนี่ย 2,900 กิโลวัตต์ 2.9 เมกะวัตต์ คนที่ลงนามสัญญา 3.05 เมกะวัตต์คนที่ลงนามสัญญาปี64เนี่ย 8.6 เมกะวัตต์เดี๋ยวก็ทยอยเข้ามาคนน่าจะติดตั้งโซล่ามากขึ้น เราไม่ได้เอากลไกราคาเป็นตัวดึงดูดให้ประชาชนติดตั้งโซล่าประชาชนเนี่ย เป็นโครงการที่ น่าจะติดไว้ใช้เองเป็นหลัก แต่ว่าพอเหลือปุ๊บเนี่ย ทางรัฐก็จะซื้อในราคาที่ไม่กระทบต่อค่าไฟโดยรวมก็คือ 2.2 เพราะว่ามันเพิ่มไอ้ตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาที่เป็นโรงเรียนโรงพยาบาล เราให้1 บาทสิ่งที่เราดึงดูดประชาชนมาติดตั้งนะไม่ใช่ราคาเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมการที่ให้ส่วนเกินเนี่ยขายเข้ามาได้เนี่ยอันนี้เป็นการช่วยเหลือ โซล่าที่เป็น IPS นะรวมกันทั้งหมดประมาณเกือบ1,000 เมกะวัตต์ ก็คือในกลุ่มโรงงานเนี่ยจะเรียกว่าโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็เรียกอะไรมันคุ้มทุนมากกว่ากลุ่มบ้าน เพราะว่าโรงงานเนี่ยเขามีการใช้ไฟตอนกลางวันอยู่แล้วถ้าเขาติดแล้วเขาใช้หมดเนี่ยเขาก็ประหยัดไฟ 3-4 บาททั้งเหมือนกับเขาได้ไฟขายไฟได้ราคา 3-4 บาทอ่ะแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือโรงงานหลังคามันใหญ่แล้วก็ติดตั้งได้เยอะโดยศักยภาพแล้วเนี่ยคือไม่ต้องไปช่วยอะไรมากเราไม่ได้ให้เขาขายคืนนะ ก็คือเขาติดตั้งแล้วก็ใช้เองเหลือเนี่ย ไม่รับซื้อการไฟฟ้านี่จะล็อกไว้ไม่ให้ไหลออกเพราะว่าถ้าเกิดให้ทุกโรงงานไหลออกเนี่ยบางทีมันรวมกันแล้วเนี่ย มันจะ overload สายเพราะว่าโรงงานเหล่านี้กลางวันวันธรรมดาเนี่ยเขาใช้หมดเพราะเขามีคนงานในการ operate วันอาทิตย์เนี่ยหลายโรงงานไม่ใช้พอไม่ใช้แล้วถ้าปล่อยให้ไหลออกมาพร้อมกันเนี่ยสายจะมีปัญหาโรงงานเนี่ยเราไม่ให้ไหลออกเลยให้ล็อกไว้แต่ว่าด้วยโครงการที่ว่าจะมาทดแทน LNG เนี่ยเราเปิดให้รับซื้อกลับแต่คงไม่ทุกโรงงานที่จะทำได้หมดเพราะว่าก็จะเกิดปัญหาวันอาทิตย์เหมือนกันก็คงต้องมาไล่ดูว่าจะรับได้มากสุดเท่าไหร่วันนี้เราประกาศทั้งพวกที่มีสัญญาอยู่แล้วแล้วก็จะขายเพิ่ม กับพวกที่สองนั่นก็คือพวกที่ยังไม่มีสัญญาแต่ว่าถ้าขายเนี่ยเราก็เปิดให้แต่แบบที่บอกเราให้ราคาที่ไม่แพงนะ ราคาถูกหน่อยนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะได้ไฟมาเป็นช่วง off peak เราให้เวลา1 ปี คือพวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยไงคือปกติเขาไม่ให้ไหลออกเพียงแต่ว่าไปปลดก็เรียกว่า reverse power relay ออก ปุ๊บมันก็จะไหลออกไหลออกได้ปุ๊บมันก็เราก็จะเขาหน่วยให้คือจริงๆช่วง off peak มันเป็นภาระ ซึ่งปกติเราไม่ซื้อ แต่ว่าในช่วงที่บอกว่าเฮ้ย off peak ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราไปลด LNG ก็อยู่ในช่วงที่เราพิจารณาตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ในการติดตั้งโซล่าก็ติดไปเถอะเพราะตัวนี้ผมว่ามันก็ช่วยประเทศในการประหยัดเชื้อเพลิงหน่วยสุดท้ายที่ต้องนำเข้ามาถ้าติดแล้วเนี่ยหรือติดหมดแล้วมันยังต้องนำเข้าอยู่เนี่ยอันนี้ก็ต้องกลับมาสู่มาตรการประหยัดพลังงาน Regulator เนี่ยไม่ได้มีเงินมาสนับสนุนค่าไฟสิ่งที่เราสนับสนุนค่าไฟในอดีตเนี่ยมันคือเงินของพวกเราเอง <laughs> ถ้าเข้าใจระบบการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะได้ผลตอบแทนคือรัฐบาลน่ะเป็นคนลงทุนการไฟฟ้าเขาจะมีกำหนดไว้ว่า ผลตอบแทนถ้าขาดก็ต้องเอามาใส่ เกินก็ต้องตัดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีมันจะมีเงินเกินอยู่น่าจะประมาณ 4-5 พันล้านในอดีตเนี่ยมันมีเงินพวกนี้สะสมมาค่อนข้างเยอะเวลามีวิกฤตเราก็เอาตัวนี้มา support ได้แต่ว่าตอนนี้มันใช้ไปหมดแล้วก็เหลืออยู่ 3-4-5 พันถ้ามีมันก็ช่วยได้แค่นี้ถ้าที่เหลือมากกว่านี้ มันก็ต้องเป็นเงินที่จากข้างนอกใส่เข้ามาเพราะฉะนั้นในตัวนี้เราก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งอาจจะช่วยได้มากขึ้นก็คือตรงเรื่องของการบริหารจัดการในอนาคตว่าจะปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอย่างไร